ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าความอร่อยแล้วมันเต็มโต๊ะอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวจะบอกว่ามันอร่อยยังไงแล้วมีอายุมานานกี่ปีแล้วแต่ที่มีอายุจริงๆอยู่อายุสิบวันบ้างสิบเอ็ดวันบ้างสิบห้าวันบ้างแล้วแต่เป็นอายุแห่งความอร่อย
ครับ
ครับ
ของครัวคุณต๋อย
ยก
ยก
ยกทัพ
ทัพนะครับ
ทัพ
ก็จะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ กันยายนเลยนะครับ ที่ เดอะมอลล์บางแคนะครับ คุณผู้ชมเจอกันที่ Grand Hall และ Event Hall จี ซี ชั้น G ครับ
บอกเลยว่ารวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังสิงห์เหนือเสือใต้ที่ไหนว่าอร่อยมารวมกันอยู่ที่เดอะมอลล์บางแค
ไม่ได้ยิงกันใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้ยิงกันนะสิงห์เหนือเสือใต้
ไม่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 ได้ยิงกันไม่ได้ยิงกัน สิบ วันหรือ ยี่สิบ วันอายุอาหารนะที่อาต๋อยบอกก็คือระยะเวลาการจัดงานของเราถูกไหมครับ
ใช
ยอด่ฝีมือ
ครั้ง
แล้วแต่
ยอดฝีมือมารวม
นี้เราสิบวัน
ยอดฝีมือมารวมกันอยู่ที่นั่นนะแล้วยังมีครัวคุณต๋อย
ที่นี่
selected อีกต่างหากที่สำคัญที่สุดเลยนะครับทุกอย่างปรุงสดในงานทั้งสิ้น
ครับ ใช่ครับ
แล้วท่านลองคิดดูกันแล้วกันว่าการที่รวมร้านจากเหนือใต้ออกตกมารวมกันเนี่ยเจ็ดสิบกว่าร้านเนี่ยเออเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบกว่าร้าน
โอ้โห เจ็ดสิบครับ
มันง่ายตรงไหนมันยากมากครับแต่เขามากันนะครับและแต่ละร้านนี่มีห้าเมนูสิบเมนูนะแล้วแต่เพราะฉะนั้นในงานมีร่วมสี่ร้อยเมนูมาให้กับท่าน
ใช่ ยากมาก ใช่ครับ
เป็นความประสงค์ของเราจริงอยากให้ท่านอร่อยกันอย่างทั่วถึง
ใช่ครับ
ครับ
ผมพูดไม่รู้กี่หนกี่ครั้งนะว่าทำอาหาร อะไรก็ตามสำคัญที่สุด ความอร่อย
อร่อย
ถ้าเราทำอาหารเราจะขายของเราจะเป็นเพื่อสุขภาพก็ตามเพื่ออะไรก็ตาม
ครับ
แต่มันต้องมีความอร่อย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งซึ่งเป็นอาหารประจำประจำของเรา
ครับ
อาหารประจำชาติของเรานี่มีเยอะมากนะ
เยอะ
โอ้โห
บะหมี่
บะหมี่ข้าว
ราดหน้าผัดซีอิ๊วข้าว
แกงต่างๆ
ข้าวอะไรข้าวกะเพรา
ข้าวกะเพรา
ผัดกะเพรา
และอย่าลืมอย่างหนึ่ง
อะไร
จะเลือนแล้วจะเลือนแล้วแต่อย่าเลือนเด็ดขาดเพราะอันนี้มันอร่อยจริงๆเย็นตาโฟ
โอ้อันเนี้ย
เย็นตาโฟเดี๋ยวนี้มันหากินอร่อยอร่อยยากมากครับและทำเย็นตาโฟแบบโบราณทำเย็นตาโฟแบบเก่าๆทำแบบเอาเอาเต้าหู้ยี้มาทำ
โอ้ ใช่ครับ เอาเต้าหู้ยี้มาทำอ่ะ
แล้วทำเองสดๆมันมีกี่เจ้า
ครับ
วันนี้อร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่ พุทธมณฑลสายสี่
สายสี่ร้านอิ่มทิพย์เย็นตาโฟครับร้านนี้หาง่ายนะครับอยู่ริมถนนพุทธมณฑลสายสี่ฝั่งตรงข้ามกับสวนพุทธมณฑลเลยครับ อยู่เลยศาลายาซอยสิบเก้ามานิดเดียวเองครับคุณผู้ชมหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับ ร้านอิ่มทิพย์เย็นตาโฟเนี่ยเปิดมานานกว่าสามสิบปีปัจจุบันนี้นะครับมีสองสาขานะครับทั้งที่ถนนเอกชัยบางบอนนะครับใกล้ๆกับวัดสิงห์และอีกสาขาหนึ่งก็คือพุทธมณฑลสายสี่ครับ รุ่นปัจจุบันเนี่ยเป็นคุณเอคุณเติ้ลและคุณตั้มเป็นรุ่นที่สองนะครับมาสืบทอดต่อจากคุณพ่อและก็คุณแม่และทั้งหมดนี้ยังคงรักษาปณิธานของตระกูลไว้ครับ ไม่มีสารใดๆลงในลูกชิ้นที่ทำเองเลยนะครับเพราะคำนึงถึงสุขภาพของลูกค้าเป็นสำคัญ เมนูที่ร้านนะครับเขามีทั้งฮ่อยจ๊อปูก้อน เกี๊ยวทอดอิ่มทิพย์ บะหมี่ต้มยำเล็กน้ำใส เกี้ยมอีแห้งบะหมี่แห้งยำส่วนเมนูที่ห้ามพลาดเลยนะครับนั่นก็คือเย็นตาโฟต้มยำทั้งน้ำทั้งแห้งเลยครับ เคล็ดลับนะครับเขาอยู่ที่ ลูกชิ้นเขาจะใช้เนื้อปลาสดๆทำลูกชิ้นปลาทำกันแบบวันต่อวันเลยนะฮะ เครื่องเคราเนี่ยเขาจะจัดเต็มเลยนะฮะ ทั้งลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งเกี๊ยวปลาหือกล้วยหมูเด้ง ซอสเย็นตาโฟสูตรเด็ดของเขาเลยครับเขาจะใช้เต้าหู้ยี้อย่างดีเลยนะฮะมาเคี่ยวเป็นซอสไม่มีสีไม่ใส่แป้งเลย ผักบุ้งใช้แบบปลอดสารพิษนะครับใช้ส่วนยอดมันจะไม่เหนียวครับน้ำซุปเนี่ยกลิ่นดีมากฮะ รสเข้มจากเนื้อปลาเลยนะครับพริกดองพริกป่นถั่วคั่วทำเองหอมสุดๆปรุงกันแบบชามต่อชามเลยนะครับอันนี้จัดจ้านถึงใจครับ ร้านอิ่มทิพย์เย็นตาโฟพุทธมณฑลสายสี่ฝั่งตรงข้ามกับสวนพุทธมณฑลอยู่เลยศาลายาซอยสิบเก้ามานิดเดียวเองวันนี้เต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
นี่ แล้วมาขนาดนี้ไม่ได้มาเฉพาะของครับ ที่ร้านนะครับคุณผู้ชมใจดี ยกเอามาให้เราทั้งบ้าน และอยู่ในสตูนะครับ
นี่เลยครับนี่ทั้งบ้านเลย
โห
สวัสดีครับ
นะครับนี่นี่นี่
รุ่นหนึ่งมาเลย
นี่ผมภูมิใจจริงๆนะคุณ
โอ้โห
คุณมายวนขนาดนี้ผมดีใจจริงผมอยากให้วันหลังมากันสี่สิบแปดคน
รักมาก
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีคนอยู่ในสาขา
เยอะไปครับ
ไม่ใช่คุณคิดดูดิเขาให้ใจขนาดไหน
ด้วย
เดี๋ยวมันจะเกินมาตรการครับผม
ใช่ครับ
ไม่ใช่แต่เขาให้ใจใช่ไหมล่ะเขามาแบบนี้แล้วท่านผู้ชมร้านนี้ผมยังบอกได้เลยนะครับว่าน้ำสำหรับทำเย็นตาโฟเขายังใช้เต้าหู้ยี้อยู่จริงๆ
เต้าหู้ยี้อยู่เลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับมันมีกี่เจ้าล่ะท่านที่ท่านรู้จักอ่ะ ที่ทำลูกชิ้นเองเหลืออยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
อ่ะใช่ส่วนใหญ่ก็
นี่คือกล้วยพวกนี้ทำอย่างนี้ทำ
ทำเองหมด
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 ส่วนใหญ่ก็จะรับมาหน้าเนาะ
อืม รับมาแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความอร่อยของที่เนี่ยท่านไปเถอะผมการันตีได้เวลาเอาของเข้ามาแล้วเขาเขาจะชอบพูดว่าคุณไตรภพกินแล้วคนจะเชื่อเขาบอกอย่างนี้นะเชื่อผมอะถึงผมไม่กินนะถ้าผมเอามามันไม่ดีผมจะเอามาทำไม
ถูกครับ
โหร้านนี้อิ่มทิพย์เย็นตาโฟพุทธมณฑลสายสี่วันนี้คุณพ่อมาเองเลยนะครับขอบคุณคุณพ่อมากนะครับขอบคุณมากแล้วก็รุ่นสองก็มาด้วยนี่นะฮะโอ้โหเอาละลอง
อือหือ อร่อยจริง อยากร้องไห้อ่ะ
ทำไมอะครับอร่อย
มันไม่ได้กินน้ำเย็นตาโฟงี้มานานแล้วรู้เปล่า
โอ้โห
เธอก็รู้นะเธอขายเย็นตาโฟเธอต้องครับจริงๆผมไม่ได้พูดเล่น
ครับผม ครับผม <laughs> จริง
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่รสชาตินี้ไง
จ้ะ
รสชาติมันแปลกอ่ะมันเปลี่ยนมันไม่ได้ใช้เต้าหู้ยี้จริงมันไม่ได้ใส่ใจที่จะทำแบบนี้แล้วไง
ถูกต้อง ครับผม
แล้วคุณยังอุตส่าห์นั่งทำลูกชิ้นเองอยู่อีกถามจริงๆเถอะไม่มีร้านจะซื้อหรือไงถึงต้องมานั่งทำเองอ๋อไม่ใช่เหรอครับ
เออไม่ใช่ไม่ใช่เขาคงรสชาติคงคงคงความเจ๋งแบบนี้ไว้
อ๋อคงรสชาติเลยครับอ๋อโอเคครับอือหือ
คุณผู้ชมนี่คืออิ่มทิพย์เย็นตาโฟพุทธมณฑลสายสี่นะครับผม
โอ้โห
ผมจะบอกคุณผู้ชมว่า
อุ้ยอร่อย
เวลาไปกินร้านเขาอย่าเพิ่งปรุงนะ
อือหือ เออ
อันเนี้ย
ผมไม่ปรุงอ่ะ
ที่เขาปรุงมาให้เนี่ยลองชิมก่อน
อืม
บอกเลยว่าเด็ด
หัวอร่อยมาก
ความจริงมีงานที่ต้องพูดต้องทำอีกเยอะไม่เอาแล้วกินเนี่ย
อ๋อ เจอกันนะน้องผู้ชมครับครัวคุณต๋อยยกทัพครับที่เดอะมอลล์บางแคเราจัดจนถึงวันที่
อืม
สิบ กันยายนนี้เลยครับแกรนด์ฮอลล์นะครับและอีเวนต์ฮอลล์ จี ซี ชั้น จี นะครับร้านเด็ดๆทั้งหมดของครัวคุณต๋อยมาหมดเลยครับ
เอากินต่อเลยนะฮะ โอ้โหดูดิครับความที่มันอร่อยผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะอิ่มทิพย์เย็นตาโฟท่านไปเถอะ
โอ้อร่อย
มันอร่อยคุณรักษาอย่างนี้ไว้นะรุ่นหลังอ่ะไอ้รุ่นหลังๆไอ้สองคนเนี้ยสำคัญมากไอ้ที่ยกมืออยู่เนี่ยเอ๊ะกล้องแผนไปอีกหน่อยนี่ให้มันโดนโดนด้วยโดนโดนอ่าเห็นแล้วเนี่ย ต้องรักษานะ ไม่ได้เลยนะหรือทำอย่าซีซัวนะ
ว้า
หรือซีซัวว่าไตเลยนะ
โอ้ก็มีสองสาขาเนี่ยเขารักษาแน่นอน
น่าไม่ไรนะ ว่าชอบมากเลยของเขาอร่อยจริงแล้วเจอครัวคุณต๋อยยกทัพเจอกันนะครับ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้จนอุ้ยอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ
ใช่ครับอีกนิดเดียว
เราเอาความอร่อยมอบให้กับท่านจริงๆพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ เกี๊ยวซุปน้ำชาครับ
มันนวลมากคุณผู้ชม
มันเป็นอะไรที่แตกต่างมากๆ
ตัวชามันทำให้มันมีความหอมของมันขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง
มันเป็นน้ำสต๊อกที่อยู่ดีๆใครไปทำน้ำชาหกใส่ ครัวคุณต๋อย